ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพบกับอีสานกินเที่ยวอีกแล้วนะครับผม ฮะ มาดูครับผม เดี๋ยวผมจะจับ ปลาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม บ่อ หนึ่ง สอง สามครับ นี่ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะฮะ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับอีสานกินเที่ยวอีกแล้วนะครับผมนี่ฮะบรรยากาศนะครับหน้าบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมาเสนอ แนะนำปลาบ่อหนึ่งสองหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ฝากไว้ด้วยนะครับผม บ่อสมคิดฟาร์มนะครับปลาอาจจะเหลือน้อยแล้วนะครับผม ปลาเหลือน้อยครับผมบ่อ นี่ฮะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูครับหนึ่ง สอง สามครับนี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ปลามีน้อยครับผมไซส์ก็โอ้โหหลุดไซส์น้อยแล้วครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะหาวิธี ช้อนให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผมนะฮะ เรามาดูกันครับผม นี่ครับผมกำลังช้อนนะครับ เอฟ ซี มัน ไปไหนหมดครับ นี่ครับผม บ่อ หนึ่ง สอง สามนะครับผมนี่ฮะ บ่อหนึ่ง สอง สามนะครับผม เอฟ ซี เห็นยังครับผม นี่ฮะ มืออาจจะสั่นหน่อยครับผม เนี่ย
ปั่นพระก่อน
อะไรวันพระ
ปั่นพระก่อน
<laughs> นึกว่าวันพระ
มองหาไหม มองหาหนูไหม
นี่ครับผม
พวกก็ไม่ยอมกลับจ้องจะคุย
เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เอฟ ซี นะฮะ บ่อสมคิดฟาร์มนะครับผม ปลายังเหลือน้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนี่ย นี่ครับผมบ่อหนึ่งสองสามนะครับผมดูครับบ่อเดียวกันแยกกันเองกันเองครับผมดูครับ มี ม่วงดำ เทาดำ แล้วก็เขียว ดำครับผมมีนิดหน่อยนะครับเขียวมีนิดหน่อยครับเนี่ยฮะ นี่ฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะ เอฟ ซี นี่ครับ ดูครับนี่ฮะ ปลาอาจจะไซส์เล็กแล้วนะครับผม เหลือปลาไซส์เล็กแล้วครับเนี่ยฮะ สวยงามครับผมเนี่ย เนี่ยอยากอยากให้ เอฟ ซี มาจับครับบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมแนะนำอีกทีนะครับผม มาจับหน้าบ่อนะครับผมเปิดทุกวันนะครับ แล้วก็ ถ้า จะให้จัดส่งนะครับผม สนใจทักเฟซนายพัลลภเชิงปอนะครับผมหรือว่า ติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด ครับผมนี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมกัดดุครับบ่อสมคิดฟาร์มครับ บ่อหนึ่งสองสามครับนี่ฮะ นี่ครับผม นำเสนอให้ เอฟ ซี ครับผมนี่ฮะดูครับบ่อเดียวยังกัดกันเองครับดูครับนี่ฮะ สวยงามนะครับผมเนี่ยจะหมดแล้วครับผมนี่ฮะ เขาไปลองมาใช้ได้เลยครับบ่อหนึ่งสองสามครับ ลูกค้ามาจับกันเยอะครับ นี่ฮะ จับขึ้นให้ เอฟ ซี ที่อยู่ไกลๆ เกือบยี่สิบชุดครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับผมย้ำอีกทีนะ เอฟ ซี นะครับผม บ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมนะฮะ นี่ครับผม เอ่อสนใจนะครับโทรเลยนะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ดนะครับผมบ่อสมคิดฟาร์มครับผมเบอร์โทรเจ้าของบ่อเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะฮะ บ่อ สมคิดฟาร์มครับผม นะฮะ สวยงามครับผมนะฮะ เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับผม ฝากช่องบ่าวธาตุพนม Channel ด้วยนะครับผม แบบแนวกินครับ เนี่ย สวยงามครับผมเนี่ยฮะ บรรยากาศเนี่ยฮะ บ่อ หนึ่ง สอง สามครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยครับผมบ่อหนึ่งสองสามใน เอฟ ซี เนี่ยฮะ นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับ นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะปล่อยออกไปแล้วนะครับผมนะฮะ นะฮะ นะครับ นะครับ
กี่นาทีแล้ว
นี่ครับ ฮะ
กี่นาที
ห้านาที
ฮะ
ห้านาที
เอากินมาห้านาทีเหรอ
ฮึ ยัง
นุ่มไปไหน
นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมพามานะครับ บ่อ นี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนี่ฮะ
ค้ามา
อ้าวลูกค้ามาครับผม
ใช่เพื่อนก็อยู่ในบ่อเนี่ยอยู่นะ
นี่ครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังขับรถมาครับมาจับ บ่อหนึ่งสองสามเนี่ยครับผมนี่ฮะ นี่ครับบ่อนะครับผมนี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมนี่ครับ สวยงามครับผม ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ดูครับผม นี่ครับบรรยากาศด้วยดูบรรยากาศไปด้วยครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อ อีกหนึ่งบ่อนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่ฮะ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผม แล้วก็ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมฝากบ่อหนึ่งสองสามด้วยนะครับผม เมื่อกี้อาจจะมีปลาลอยเล็กนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับ ลอยเล็กนะครับเหลือประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับผมบ่อ หนึ่งสองสาม นะครับผมนะฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม บ่อหนึ่งสองสามนะครับ นะฮะ ก็ฝาก เอฟ ซี ที่ติดตามทาง ยูทูบ ด้วยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ที่ผมมาถ่ายทำนี่ก็ มีลูกค้ามาจับด้วยครับนี่ครับนี่ฮะ นี่ครับผมหนึ่งสองสามนะ เอฟ ซี นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับมาจับเยอะนะครับผม หนึ่งสองสาม แล้วก็อย่าง อย่างคนทาง ส่งทางใต้เดี๋ยวนะครับผมหนึ่งสองสามไปส่งทางใต้ส่งทาง อินโดก็มีนะครับผมมีคนจับไปส่งอินโดด้วยนะครับอินโด แล้วก็มาเลอย่างนี้ครับ บ่อหนึ่งสองสามนะครับผมแล้วก็ F เอฟ ซี มาจับเยอะเหมือนกันนะครับ ที่บ่อสมคิดฟาร์มนะครับผม นะฮะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากอีกช่องหนึ่งของ อีสานกินเที่ยวก็ บ่าวธาตุพนม Channel นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ นะฮะ บรรยากาศ รอบๆครับผมนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับผม บ่อหนึ่งสองสามย้ำอีกทีนะครับผมสามารถติดต่อทางไหนได้นะครับถ้าติดต่อทางเฟซเฟซนะครับ เฟซก็จะเป็นพัลลภเชิงปอดนะครับส่งทั่วประเทศนะครับผมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ศุกร์ไม่ได้ส่งเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับผมและก็ ส่งทางไปรษณีย์ก็ติดต่อ เฟซนายพัลลภเชิงปอด ถ้าเบอร์โทรถามเจ้าของบ่อก็จะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง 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 สอง แปด เจ็ด นะครับ เจ้าของบ่อโดยตรงเลยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้อีสานกินเที่ยวหรือว่า บ่าวธาตุพนม Channel หรือว่าพัลลภเชิงปอดนะครับผมสวัสดีครับ